สวัสดีครับคอนเทนต์ในวันนี้นะผมจะมารีวิวเลนส์ Sigma ระยะ 24 มิล f2 นะครับรหัส DGDN Contemporary นะครับเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ฟิกซ์ที่มีน้ำหนักเบาในกลุ่ม i Series นะครับแล้วก็จุดเด่นของเลนส์ตัวนี้คือระยะ 24 มิลแล้วก็ให้รูรับแสงที่ f2 นะครับถือว่าเป็นรูรับแสงที่ให้ความกว้างค่อนข้างมากนะครับซึ่งแสงมันเข้าเยอะแล้วก็ละลายฉากหลังได้ค่อนข้างดีสำหรับงานภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอครับวันนี้ผมจะมาทดสอบเรื่องของความคมชัดนะครับเรื่องของการละลายฉากหลังแล้วก็ความเหมาะสมในการเอาไปใช้นะเพราะว่าเลนส์ตัวนี้พอมันเป็นระยะ 24 มิล f2 แล้วก็น้ำหนักเบาเนี่ยมันตอบโจทย์ทั้งงานภาพนิ่งแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยที่เป็นคนทำคอนเทนต์ประเภทวิดีโอนะครับเลนส์ตัวนี้จะใช้งานได้ดีมากๆแล้วก็พอน้ำหนักเบาใช้งานสะดวกเนี่ยมันเหมาะกับคนเริ่มต้นแล้วก็การถ่ายคอนเทนต์แบบทุกแนวครับเดี๋ยวเราไปดูว่าการทดสอบวันนี้เราจะเห็นอะไรบ้างและมันเหมาะกับใครบ้างครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงระยะ 24 มิลก่อนนะครับว่ามันเหมาะกับมือใหม่ยังไงหรือว่าคนที่ทำคอนเทนต์ในปัจจุบันโดยเฉพาะงานวิดีโอเนี่ยมันยังไงบ้างนะครับระยะ 24 มิลเนี่ยจุดเด่นก็คือว่ามันถ่ายได้ทั้งแบบภาพที่มันมีคนอยู่ในเฟรมนะครับหรือว่าจะไม่มีคนที่เป็นภาพวิวก็ได้นะครับซึ่งปกติระยะ 24 มิลในปัจจุบันนะผมใช้บ่อยสุดในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะเพราะว่ามันสามารถที่จะนั่งแล้วก็ให้เห็นฉากหลังได้ง่ายนะครับแล้วก็ด้วยที่ Sigma เนี่ยมองเห็นแล้วแหละว่ากล้องปัจจุบันนะครับมันมีขนาดที่เล็กลงนะครับแล้วก็คนทำคอนเทนต์หรือว่าคนถ่ายภาพเขาก็ต้องการเลนส์ที่มันคล่องตัวมากขึ้นนะครับเบามากขึ้นก็เลยออกมาเป็นเลนส์ในกลุ่ม i series นะครับซึ่งเลนส์ตัวนี้ทำได้ดีนะครับก็คือน้ำหนักเบาเพียงแค่ 360 กรัมนะครับแล้วก็ด้วยที่มันเป็นระยะ 24 มิลรูรับแสง f2 เนี่ยมันใช้ได้บ่อยมากครับทั้งงานภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอคุณสามารถที่จะวางกล้องด้านหน้านะครับแล้วก็ถ่ายวิดีโอได้เลยนะครับมันถ่ายได้ทุกแนวนะครับแล้วก็เป็นระยะที่ใช้ง่ายคุณไม่ต้องแบบเก่งเรื่องการจัดองค์ประกอบเลนส์ตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้สะดวกครับการออกแบบเลนส์ตัวนี้นะครับจุดเด่นของ Sigma ในกลุ่ม i Series นะที่ผมชอบมากๆก็คือวัสดุเขาใช้โลหะนะครับซึ่งมันมีความแข็งแรงมากๆนะครับทั้งตัว hood ตัว body เลนส์เนี่ยมันมีความแข็งแรงนะครับและอย่างที่บอกไปน้ำหนักมันเบาแค่ 360 กรัมแม้ว่าจะเป็น body โลหะเนี่ยซึ่งมันทำให้ความสะดวกก็ได้นะครับความแข็งแรงก็ทำได้ดีนะครับแล้วก็เลนส์ตัวนี้มีขนาดเล็กจากที่คุณเห็นในมือผมเนี่ยมันนิดเดียวเองนะครับเวลาใส่กับกล้องโซนี่มันใช้งานได้สะดวกครับเรามาดูในส่วนของการออกแบบตัวเลนส์ตรงที่ด้านข้างนะครับที่เขาออกแบบมาเป็นโหมดนะครับในการทำงานของเลนส์มันจะมีโหมด auto focus แล้วก็ manual เราสามารถดันสลักตรงนี้ได้นะครับถ้าดันขึ้นมันจะเป็น auto ถ้าดันลงมามันจะเป็น manual นะครับซึ่งใช้ได้จริงนะครับทั้งในโหมดภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเวลาที่เราถ่ายภาพโหมด auto อยู่แล้วถ่ายวิดีโอเนี่ยผมใช้บ่อยนะครับเราถ่าย auto อยู่แล้วอยู่ดีเราอยากเลื่อนมาเป็น manual เนี่ยเราก็ดันลงมานะครับแล้วก็หมุนวงแหวนโฟกัสได้เลยนะครับส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวปรับรูรับแสงนะครับเราสามารถเลือกได้ว่าจะใช้รูรับแสงที่เท่าไหร่นะครับซึ่งมันปรับได้ตั้งแต่ f2 ไปจนถึง f22 นะครับแต่ถ้าหมุนมาที่ตัว A นะครับมันจะเป็นรูรับแสงที่เราจะสั่งจากตัวกล้องนะครับสมมติว่าเราสั่งที่กล้องเป็น f4 นะครับตัวเลนส์มันก็จะทำงานตามนั้นนะครับอันนี้ก็ใช้งานสะดวกเหมือนกันขยับขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็นตัวหมุนหาระยะโฟกัสนะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเราก็สามารถหมุนตรงนี้ได้เลยนะครับในส่วนของตัว hood เลนส์ก็ทำได้ดีนะครับใช้วัสดุเป็นโลหะเช่นเดียวกับตัวเลนส์นะครับมีน้ำหนักเบาแล้วก็สามารถที่จะแบบ protect ทั้งตัวเลนส์แล้วก็ช่วยในการถ่ายภาพได้ดีขึ้นด้วยครับทางด้านของกลีบรูรับแสงของเลนส์ตัวนี้นะครับจะมีกลีบรูรับแสงอยู่ 9 กลีบนะครับ bokeh มันจะดูนุ่มๆละมุนนะครับแล้วก็เห็น bokeh กลมๆบ้างนะครับถ้าคุณสังเกตดูแล้วก็ถ่ายในระยะใกล้สุดสมมติว่าเอาวัตถุมาถ่ายใกล้ๆนะครับการละลายฉากหลังเนี่ยมันจะเห็นทั้ง bokeh แล้วก็ ความเบลอที่ฟุ้งนุ่มสวยนะครับเดี๋ยวผมเจาะลึกในส่วนของ bokeh ที่ได้จากภาพอีกทีหนึ่งนะครับแต่อันนี้เล่าให้ฟังว่ากลีบรูรับแสงมันมีอยู่ 9 กลีบนะครับละลายหลังได้สวยแน่นอนครับแล้วก็เลนส์ตัวนี้นะครับจะใช้ฟิลเตอร์หน้า 62 มิลนะครับซึ่งไม่ได้ใหญ่เกินไปนะ 62 มิลเนี่ยค่อนข้างเล็กด้วยซ้ำนะครับหาได้ง่ายนะครับแล้วก็เวลาที่คุณทำงานกับงานวิดีโอเนี่ยผมแนะนำว่าให้คุณหาตัว step ring นะครับแปลงจากหน้า 62 ไป 82 แล้วก็ซื้อตัว ND filter ขนาดใหญ่มาแทนนะครับช่วยให้คุณเนี่ยสามารถใช้ ND หน้า 82 เนี่ยกับเลนส์หลายตัวได้โดยที่เปลี่ยนแค่ตัว step ring แทนนะครับอันนี้สำหรับงานวิดีโอนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของความคมชัดของเลนส์ตัวนี้นะครับที่เขาออกแบบมาแล้วก็ผลการทดสอบเป็นยังไงบ้างผมจะพูดถึงการออกแบบเลนส์ตัวนี้ก่อนนะครับเลนส์ตัวนี้เนี่ยจะมีเลนส์อยู่ 13 ชิ้น 11 กลุ่มนะครับซึ่งจะมีเลนส์ชนิดพิเศษทั้ง 3 แบบเลยไม่ว่าจะเป็น SLD หรือว่า FLD แล้วก็ Aspherical Lens นะครับตัว SLD เนี่ยจะมีอยู่ 2 ชิ้นนะครับแล้วก็ FLD เนี่ยจะมีชิ้นหนึ่ง Aspherical Lens จะมี 2 ชิ้นนะครับซึ่งเลนส์ชนิดพิเศษทั้ง 3 แบบที่ผมบอกมาเนี่ยมันช่วยอะไรนะครับมันช่วยให้ภาพถ่ายของเรามีความคมชัดนะครับความคลาดเคลื่อนของแสงสีมันน้อยที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้นะครับแล้วก็การใช้งานตามปกติที่ผมถ่ายมาทั้งหมดนะมันเห็นขอบม่วงน้อยมากนะครับแล้วก็การถ่ายภาพเนี่ยมันมีความคมชัดครับความคมชัดที่เลนส์ตัวนี้ทำได้นะครับผมถ่ายที่ f2 นะครับแล้วก็ใช้ระยะโฟกัสที่แบบใกล้ที่สุดที่เลนส์ตัวนี้มันทำได้คือประมาณ 24 เซนนะครับเลนส์ตัวนี้เนี่ยจุดโฟกัสมันทำได้คมชัดมากนะครับแล้วก็พอหลุดจากจุดโฟกัสไปประมาณนึงเนี่ยมันก็จะค่อยๆเห็นความสามารถในการเบลอหลังนะครับแล้วก็มันจะมีลักษณะฟุ้งอ่อนๆนะครับซึ่งสำหรับผมรู้สึกว่ามันเป็นการออกแบบของเลนส์เนี่ยที่มีความคมชัดแล้วก็สวยงามนะครับเราสามารถใช้ในงานภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอได้ดีนะครับในเรื่องของความคมชัดผมรู้สึกว่าพึงพอใจแล้วก็มันเหมาะสมกับเลนส์ในเกรด Contemporary แบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครต้องการเลนส์ที่เอามาใช้ในการทำงานจริงๆจังๆนะครับหรือว่าเลนส์แบบเราอาจจะไม่ได้มีงบที่จะไปถึงเลนส์ในกลุ่ม art นะครับแต่ว่าอยากจะได้เลนส์ที่แบบคาดหวังกับประสิทธิภาพในเรื่องความคมชัดแล้วก็เอาไปใช้ทำงานได้จริงเลนส์ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีครับในส่วนของ bokeh นะครับอย่างที่ผมบอกเลนส์ตัวนี้มีกลีบรูรับแสงอยู่ 9 กลีบนะครับพอเราเปิดที่ f2 เนี่ยกว้างสุดนะครับแล้วก็ถ่ายในระยะ 24 มิลนะครับระยะที่แบบว่าเกือบๆจะใกล้สุดเลยแหละที่ผมทดลองมานะครับ bokeh มันออกกลมค่อนข้างชัดเลยแหละนะครับแล้วก็จุดที่อยู่ขอบๆไปเนี่ยมันจะเริ่มเห็นลักษณะของ bokeh ที่มันมีอาการยืดๆโค้งๆหมุนๆนะครับทำให้เลนส์มันมีความนุ่มนวลนะครับคุณสามารถเอาเลนส์ตัวนี้ไปใช้ในงานภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอได้เลยนะครับซึ่ง bokeh ผมคิดว่าคุณน่าจะพึงพอใจกับความสามารถประมาณนี้นะครับแล้วก็เลนส์ที่มี f2 แบบนี้ bokeh ทำได้ขนาดนี้ผมว่าทำได้ดีมากๆนะครับแล้วก็น้ำหนักมันเบาด้วยซึ่งมันตอบโจทย์เราหลายๆอย่างกับการใช้งานเลนส์ตัวนี้ครับ ในส่วนของประสิทธิภาพในการโฟกัสนะครับผมใช้กับกล้อง Sony A7C นะครับแล้วก็ใช้ในโหมดของการถ่ายวิดีโอนะครับซึ่งผมเปิดการโฟกัสอยู่ที่ระดับที่3นะครับการโฟกัสของเลนส์ตัวนี้ทำได้เร็วนะครับจริงๆทดสอบแบบที่5ก็เร็วเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็ค่อนข้างเร็วไปสำหรับงานวิดีโอนะแต่จากที่ผมทดสอบมานะครับการโฟกัสมันทำได้แม่นยำนะครับผมเปิดระบบติดตามใบหน้าแล้วก็ดวงตานะครับแล้วก็มีการลบออกจากเฟรมเข้าไปในเฟรมนะครับมีการหยิบของขึ้นมาให้มันโฟกัสนะครับเลนส์มันทำได้แม่นยำนะครับอาการ hunt เนี่ยไม่ได้มีให้เห็นนะครับซึ่งผมคิดว่าเลนส์ตัวนี้ตอบโจทย์กับคนทำวิดีโอแน่นอนแล้วก็ประสิทธิภาพในการโฟกัสเนี่ยมันไว้ใจได้นะครับเราสามารถที่จะแบบทำงานคนเดียวได้เลยอย่างเช่นอาจจะใช้กล้อง Sony A7C นะครับพับจอเข้ามาแล้วก็เปิด auto focus นะครับคุณสามารถที่จะถ่ายวิดีโอแล้วก็นั่งพูดได้เลยโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าระบบโฟกัสมันจะวืดวาดหรืออะไรมันไม่มีอาการนี้ครับมันใช้งานได้ดีมากแล้วก็มอเตอร์ของเลนส์นะครับมันเป็น stepping motor นะครับซึ่งมันเงียบเบานะครับคือเสียงมันเบามากมันเงียบนะครับแล้วก็เวลามันโฟกัสเนี่ยมันนุ่มนวลนะครับผมคิดว่าตรงนี้คนถ่ายวิดีโอน่าจะชอบครับเดี๋ยวเรามาสรุปกับการรีวิวนะครับแล้วก็ความคิดเห็นของผมจากการที่ได้เอาเลนส์ตัวนี้ไปใช้จริงๆนะครับก็ผมคิดว่าเลนส์ตัวนี้มันเหมาะกับมือใหม่นะครับเพราะว่าเลนส์ระยะ 24 เนี่ยถ้าคุณถ่ายภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเนี่ยเลนส์ตัวนี้มันใช้งานได้ทั้งคู่นะครับแล้วก็ด้วยที่เป็นเลนส์ระยะ 24 มิลนะครับคุณไม่ต้องกังวลว่ามันจะจัดเฟรมยากเพราะมันเป็นระยะที่แบบมันดูแล้วแบบเข้าใจได้ง่ายนะครับจัดองค์ประกอบง่ายไม่ได้รู้สึกว่ามันกว้างเกินไปหรือว่าแคบเกินไปผมว่าระยะ 24 มิลเนี่ยมันเป็นระยะที่แบบพื้นฐานสำหรับการถ่ายวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งเลยนะครับในส่วนของความคมชัดนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพของเลนส์เนี่ยทั้งการโฟกัสด้วยเนี่ยผมมองว่ามันใช้งานได้ดีนะไม่รู้จะติอะไรนะครับมันทำงานได้ดีแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของ bokeh นะครับมันละลายหลังสวยนุ่มนวลนะครับผมคิดว่ามันเป็นเลนส์ที่อยู่ในระดับคนเริ่มต้นไปถึงระดับกลางนะครับคือจริงๆคนระดับโปรเนี่ยก็แล้วแต่จะเลือกใช้แล้วกันผมคิดว่าคนระดับโปรเนี่ยมีแนวทางในการเลือกใช้เลนส์อยู่แล้วแต่ว่าคนเริ่มต้นนะครับถ้าคุณมีงบหน่อยกับเลนส์ตัวนี้นะเลนส์ตัวนี้สามารถที่จะพาคุณไปถึงการทำงานแบบจริงจังได้นะครับแล้วก็ความคมชัดเนี่ยไม่ได้ขี้เหร่เลยเลนส์ตัวนี้ทำได้ดีมากสำหรับราคาจัดจำหน่ายแล้วก็ประกันศูนย์ไทยนะครับจะอยู่ที่ 22,900 บาทนะครับซึ่งผมคิดว่ามันจะพ้น 20,000 มานิดๆนะครับถ้าเป็นคนเริ่มต้นอาจจะรู้สึกว่าแอบหนักไปสักนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นคนที่แบบคาดหวังการทำงานจริงจังเนี่ยเลนส์ระดับ 20,000 คือเลนส์มาตรฐานนะที่แบบอยู่ในกลุ่มที่แบบว่าใช้งานแล้วก็มีความคาดหวังกับเลนส์ตัวนี้นะครับซึ่งเลนส์ตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีแล้วก็ราคาค่อนข้างคุ้มค่านะครับ body มันเป็นเหล็กด้วยนะอย่าลืมแล้วก็น้ำหนักเบานะครับสามารถที่จะแบบถ่ายภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอได้ระบบโฟกัสแม่นยำนะครับราคา 22,900 ผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับการลงทุนนะครับแล้วก็ไม่ได้เสียใจกับการใช้งานแน่นอนครับสำหรับเลนส์ตัวนี้นะครับมันจะมีประกันอยู่ 3 ปีนำเข้าโดย s e l i t i DigiLife นะครับแล้วก็จะส่งจำหน่ายตามร้านกล้องชั้นนำทั่วประเทศนะครับผมจะใส่ไว้ใต้ description ตรงนี้นะครับแล้วถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์ถามไปที่ PhotoschoolThailand ทั้งบน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับหรือว่าจะถามได้ที่ PhotoschoolThailand Community ก็ได้ครับเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้แล้วก็มีคนเก่งๆอยู่ในกลุ่มเยอะเลยนะครับลองถามเนี่ยก็ได้ครับสำหรับคอนเทนต์รีวิวในวันนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ